เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่าทำไมทำไมตั้ง stop loss ตรงไหนก็โดนลากไปกินตลอดเลย เหมือนกับว่าตลาดจ้องจะเล่นงานเราอยู่คนเดียว วันนี้ครับเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กัน ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คำถามคาใจของเทรดเดอร์หลาย ๆ คนเลยก็คือ เฮ้ เรากำลังโดนล็อกเป้าอยู่หรือเปล่า ทำไมมันดูเหมือนกับว่าตลาดจงใจวิ่งมาเกี่ยว stop loss ของเราเป๊ะๆ แล้วราคาก็วิ่งกลับไปทางเดิมที่เราคิดไว้ อย่างกับโดนแกล้งเลยใช่ไหมครับ และไอ้ความรู้สึกที่ว่าไม่ว่าจะตั้ง stop loss ไว้ตรงไหน มันก็โดนตลอดเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นกับเราคนเดียวนะครับ บอกเลยว่ามันเป็นความเจ็บปวดร่วมกันของเทรดเดอร์แทบจะทั้งวงการเลยทีเดียว โอเค เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย เราต้องปรับมุมมองกันใหม่ก่อน ว่าหน้าที่จริง ๆ ของตลาดคืออะไรกันแน่ คือมันไม่ใช่แค่กราฟราคาที่เราเห็นเห็นกันนะครับ แต่มันคือเครื่องจักรจับคู่คำสั่งซื้อขาย นี่เลยครับ ภาพซ้ายคือสิ่งที่เราเห็นกันทุกวัน คุ้นเคยกันดี ก็คือกราฟราคา แต่หัวใจของมันจริง ๆ คือภาพขวาครับ มันคือระบบที่คอยทำหน้าที่จับคู่ ใครอยากซื้อ ใครอยากขาย มาเจอกันตลอดเวลา และนี่คือกฎเหล็กข้อสำคัญที่สุดเลยครับคำสั่ง buy จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคน sell อยู่ฝั่งตรงข้าม และแน่นอนคำสั่ง sell ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เหมือนกัน ถ้าไม่มีคน buy พูดง่ายๆคือทุกๆ การเทรดต้องมีคนสองฝั่งเสมอครับ เหมือนเหรียญที่มี สอง ด้านนั่นแหละ เอาละครับ ทีเนี้ยพอเราเข้าใจหลักการพื้นฐานแล้ว มาดูเกมของผู้เล่นรายใหญ่ หรือที่เราชอบเรียกกันติดปากว่าเจ้าตลาดกันบ้าง คนกลุ่มนี้เนี่ยเขามีปัญหาอย่างหนึ่งครับ คือพวกเขามีออเดอร์ซื้อขายที่มันใหญ่ยักษ์มากๆเลย แล้วจะหาคนจากไหนมาเทรดฝั่งตรงข้ามกับพวกเขาได้ละ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเจ้าตลาดอยากจะขายของล็อตใหญ่มหาศาล เขาจะไปขายให้ใครล่ะครับ ถูกไหมถ้าไม่มีคนมาต่อคิวรอซื้อ ออเดอร์ของเขาก็ไม่ถูกจับคู่ ราคามันก็ไปต่อไม่ได้ ดังนั้นภารกิจของเจ้าตลาดก็เลยชัดเจนมากๆครับ พวกเขาต้องหาวิธีสร้างให้มีคนอยากซื้อในปริมาณที่มากพอที่จะมารองรับของที่พวกเขาจะเทขายออกมานั่นเอง แล้วจะทำยังไงล่ะให้คนอยากซื้อ ง่ายนิดเดียวครับ ก็แค่ทำให้กราฟมันดูสวย ดูดี ดูน่าซื้อทำให้คนส่วนใหญ่เกิดความมั่นใจว่าราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นการปั้นให้กราฟดูแข็งแกร่ง ดันราคาให้เบรกแนวต้านสำคัญสำคัญ สร้างแท่งเทียนสีเขียวใหญ่ๆให้ดูมีพลัง หรือบางทีก็อาจจะมีข่าวดีออกมาสนับสนุนพอดีเป๊ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือโฆษณาชวนเชื่อดีๆนี่เองครับ เพื่อล่อให้คนแห่กันเข้ามากดซื้อนั่นแหละ และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ความมั่นใจของเรากลายมาเป็นโอกาสของพวกเขา พอดีพอดี สิ่งนี้เราเรียกว่ากับดักสภาพคล่องหรือ liquidity trap ครับผม คำว่าสภาพคล่องหรือ liquidity ในบริบทนี้เนี่ย พูดง่ายๆก็คือ แหล่งรวมของคำสั่งซื้อและคำสั่ง stop loss จำนวนมหาศาลที่มันไปกองรวมกันอยู่ในบริเวณราคาที่คนส่วนใหญ่มองเห็นตรงกันนั่นเองครับ เรามาเรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดกันอีกทีนะครับ ขั้นแรกเลย เจ้าตลาดอยากจะขายก็เลยสร้างภาพลวงตาว่าราคากำลังจะขึ้นไปไกล พอรายย่อยอย่างเราเราเห็นกราฟสวยก็มั่นใจสุดๆ กดซื้อตามเข้าไป แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ในส่วนใกล้ๆกัน ทีนี้แหละครับมันเลยเกิดเป็น liquidity ก้อนมหึมาขึ้นมา และเมื่อมีคนรอซื้อมากพอแล้ว ก็ถึงเวลาที่เจ้าตลาดจะเทขายของทั้งหมดที่เขามีใส่ลงมา และสุดท้ายราคาก็จะดิ่งลงเหวไปเคลียร์ stop loss ที่กองรวมกันอยู่นั่นเองครับ จบเกม ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ในเมื่อเจ้าตลาดสามารถขายของได้ครบตามจำนวนที่ต้องการแล้ว ก็ไม่มีเหตุผลอะไรอีกต่อไป ที่ต้องเหนื่อยดันราคาให้สูงขึ้นไป ภารกิจของพวกเขามันเสร็จสิ้นแล้ว เอาละกลับมาที่คำถามตั้งต้นของเราอีกครั้ง สรุปแล้วเนี่ย เราโดนล็อกเป้าจริง ๆ หรือเปล่าคำตอบอาจจะฟังดูไม่ถูกใจเท่าไหร่นะครับ แต่มันจะทำให้เราเทรดได้ดีขึ้นแบบคนละเรื่องเลย เชื่อผมสิ คำตอบก็คือไม่ครับ ไม่มีใครมานั่งจ้องบัญชีเทรดของเราเป็นการเฉพาะหรอกครับ เขาไม่ได้สนใจชื่อของเราหรือขนาดบัญชีของเราเลยแม้แต่นิดเดียว แต่คำตอบอีกด้านก็คือ ใช่ครับ เรานี่แหละที่กำลังทำตัวเป็นเหมือน liquidity หรือสภาพคล่อง ที่พวกเขากำลังตามหาอยู่พอดีเป๊ะเลยต่างหาก นี่คือจุดเปลี่ยนทางความคิดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คืออัลกอริทึมของตลาดเนี่ยมันไม่สนหรอกครับว่าเราเป็นใครเทรดล็อตเท่าไหร่ แต่มันสนใจแค่ว่าเราเข้าเทรดในจุดที่คนอื่นแห่กันเข้าหรือเปล่า และเราตั้ง stop loss ในจุดเดียวกันกับที่คนส่วนใหญ่วางกันไว้ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ เราก็คือแหล่ง liquidity ชั้นดีของตลาดนั่นเองครับ และนี่คือข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้เลยครับ จริง ๆ แล้วเราไม่ได้กำลังแพ้นะครับ แต่เรากำลังมีส่วนร่วมกับกลไกของตลาดต่างหาก อยากให้จำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ เราไม่ได้กำลังแพ้ให้กับตลาด แต่เรากำลังช่วยให้กลไกของตลาดทำงาน โดยการเป็นคนเทรดฝั่งตรงข้ามกับออเดอร์ขนาดใหญ่ของรายใหญ่ พอเราเข้าใจแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะเริ่มมองหาทางเทรดที่ไม่เหมือนกับคนส่วนใหญ่ และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ถ้าคำอธิบายในวันนี้ช่วยให้หลาย ๆ คนเห็นภาพและเข้าใจตลาดมากขึ้น ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดี ๆ แบบนี้อีก แล้วตอนนี้ล่ะครับ มีหัวข้อไหนเกี่ยวกับการเทรดที่ยังงงๆ หรือสับสนอยู่บ้างไหมครับ พิมพ์บอกกันไว้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ